โอ้สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Lisa Tarot Reader กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางช่องนะคะก็มีโปรโมชั่นนะคะ ต้อนรับปีใหม่เนาะถามคำถามนะคะ เจาะลึกแปดคำถามราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะติดต่อมาที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีแซดมามาคิล่าเนอะก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะและถ้าใครงบประมาณน้อยนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทถามเจาะลึกได้ สาม คำถามด้วยกันนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้ Lisa ก็จะมาในธีมหัวข้อนะคะ จะได้เดินทางเมื่อไหร่นะคะ เดินทางอาจจะแบบไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่าได้เดินทางขึ้นเครื่องบิน ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงสักทีนะคะ เมื่อไหร่กันนะ และจะได้เดินทางกับเขาไหมเนี่ยนะคะนะ บางคนที่รอมานานนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ กองนะคะ วันนี้เรามาดูกองแรกนะคะ กองที่หนึ่งคือ Inspiration นะคะ อันนี้ Inspiration คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนาะ กองที่สองค่ะ Wait for Winter Wait for Winter นะคะ กองที่สอง แล้วก็กองที่สามค่ะ Celebration Celebration นะคะ กองที่สามกองที่สี่ค่ะ New Beginning New Beginning นะคะ ถ้าใครยังเลือกไม่ได้ก็ให้กด pause ไว้นะคะ มีสมาธิในการเลือกนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ค่ะ โอเค ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ Lisa จะขอเริ่มทำนายจากคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ว่าจะได้เดินทางบ้างไหมเร็วๆนี้นะคะ เรามาดูกันสิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่ง Inspiration นะ เรามาดูกันสิคะว่าไพ่จะบอกว่าอะไรจะได้เดินทางไหมนะคะ โอ้ The High Priestess นะคะ จะได้เดินทางไหมนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งโอเค ขอขยับนิดหนึ่ง ได้ Eight of Cups นะคะ คุณอยากจะเดินทางแหละนะ รอมานานนะคะ แต่ก็ดูสิ สถานการณ์ยังนิ่งนะคะ บางคนอาจรอเป็นปีแล้วอะนะคะ บางคนอาจจะรอเพื่อแบบได้เดินทางไปแต่งงานกับคู่รักหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ด้วยโควิดนะ และยังมีโอไมครอนเข้ามาอีกนะคะ เหมือนจะต้องใช้เวลานะในการรอนิดนึงนะคะ คนกองนี้ดูสินะคะ ไพ่ค่อนข้างนิ่งเลยนะคะ บางคนรอแบบ สองสาม ปีแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เดินทางสักทีนะคะ บางคนแบบว่า แพลนไว้นะว่าจะแบบเออไปแต่งงานต่างประเทศนะคะ ได้ไปเจอคู่รักนู่นนั่นนี่นะคะ หรือบางคนอาจจะได้ไปทำงานหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังนะคะ ยังไม่ได้แบบเดินทางในเร็วๆนี้นะ พอไพ่นะคะก็ยังแบบค่อนข้าง ห้าสิบห้าสิบ ด้วยนะคะ แล้วก็คือคุณอยากจะ move แล้วอยากจะเดินทางแล้วนะคะ แต่ไพ่ยังบอกว่าดูสินะคะ ยังเป็นการที่แบบต้องรอคอยนะคะ นานทีเดียวนะ นับออกไปจากนี้นะคะ อาจจะเป็นหลักปีนะสำหรับคนกองนี้นะคะ นี่นะคะ ยังนอนนิ่งอยู่เลย เราคอยนานในการเดินทางนะ ถ้าใครนะคะคิดหวังที่จะแบบไปแต่งงานนะคะ หรือว่าจดทะเบียนที่ต่างประเทศนะคะ อาจจะต้องรอนะขั้นต่ำเจ็ดเดือนเลยนะคะนะสำหรับคนกองนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปหรอกค่ะ ก็มีวิธีแก้ไหมล่ะ ไพ่นางฟ้านะคะบอกว่า inspiration นะ คุณอาจจะแบบต้องหาแรงบันดาลใจอะไรอื่นๆนะคะ ทำไปก่อนนะช่วงนี้นะคะ นะ เพราะว่าเหมือนแบบอะไรๆก็ยังไม่เข้าที่นะคะ โควิดก็มามีโอไมครอนกระจายมาอีกนะคะ คนที่แบบแพลนไว้นู่นนั่นนี่นะคะ ค่อนข้างที่จะยากนะ เดินทางยากนะคะ ช่วงนี้นะ เนี่ย clock time นะคะ falling นะคะ keep your temper นะ บางคนก็คือต้องเก็บอารมณ์ไว้ก่อนนะคะนะ ถ้าอยากจะเดินทางนะ อาจจะต้องรออีกระยะเวลา เจ็ด เดือนนะคะ หรือนะคะ อาจจะถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ กว่าจะได้เดินทางอีกครั้งนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ หาอะไรทำนะคะ เป็น inspiration ไปก่อนนะคะ ช่วงนี้อย่าไปคิดอะไรมากนะ นะคะโอเค แล้วถ้าใครสนใจนะคะ ดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาที่นะคะ Facebook Lisa มีแซบมามาคิล่าได้นะคะนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ถามเจาะลึกแปดคำถามเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ Wait for Winter Wait for Winter นะคะ เราจะมาดูกันนะว่าไพ่บอกว่าคุณจะได้เดินทางไหมเอ่ย สำหรับคนกองที่สอง ว้าวจะเป็นเราเดินทางหรือเขาเดินทางมาหากันแน่เนี่ยนะคะ อืม ก็มีสิทธิ์นะคะ ก็มีสิทธิ์ เรามาดูกันนะคะ สามเหรียญ เรามาดูขอห้าใบก่อนเนาะ ว่าจะได้เดินทางไหมเนี่ยเร็วๆนี้นะคะ รอคอยมานานเหลือเกิน โอ้ ถ้าใครที่รอความรักนะคะ รอไปเจอคนรักอยู่นะ Lisa มองว่านะคะ ถ้าไม่คุณเดินทางไปหาเขา เขาก็เดินทางมาหาคุณนี่แหละนะคะ The Emperor ค่อนข้างไพ่ค่อนข้างที่จะดีนะ นะคะแต่สำหรับ The Strength นะคะ ใครที่รอการเดินทางอยู่นะคะ ลองปรึกษาดูนะ เอ่อ อาจจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรอะ เอเจนซี่หรืออะไรต่างๆนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเดินทางไปเรียนต่อไปทำงานนะคะ นะ ที่ต่างประเทศหรือว่าไปเจอคนรักนะคะ ลองปรึกษานะคะ เอเจนซี่ดูนะคะ ว่าเออจะมีวิธีทางไหนได้บ้างนะคะ บางคนอาจจะแบบไปแบบวีซ่าเยี่ยมเยียนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้เดินทางในเร็วนี้นะคะ บางคนอาจจะในภายใน สาม เดือน หก เดือนนี้นี่แหละนะคะ ที่จะได้เดินทางนะ ค่อนข้างที่จะแบบไพ่โอเคมากๆนะคะ นี่ บางคนได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ แล้วก็บางคนนะอาจจะถึงขั้นนะคะ ไปเจอคู่รักนะ หรือว่าได้ไปทำงานนะคะ ได้เงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำนะคะ นี่มีเงินเก็บเลย หรือว่านี่เห็นไหม ไปเจอคู่รักคู่ครองนะคะ บางคนเนี่ย คู่รักอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ราศีเมษก็ได้ เมษสิงห์ธนูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะให้ความช่วยเหลือนะคะ ให้คุณได้เดินทางสะดวกขึ้นนะ ดูสิ บางคน winter นี้นะคะ อาจจะได้ไปเจอกันนะ winter ของฝรั่งนะคะ ก็น่าจะเป็นในช่วงของปลายปีจนถึงต้นปี หกห้า เนี่ยนะคะ Wait for winter เนี่ย อย่างที่ Lisa บอกนะคะ ภายใน สาม เดือนนะคะ บางคนเร็วหน่อย หรือไม่ก็ภายใน หก เดือนนะคะ คุณจะได้เดินทางแน่นอนเนี่ย ไพ่การเดินทางก็ขึ้นนะคะ นี่เห็นไหม เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ บางคน flight นะคะ อาจจะแบบถึงขั้นนะคะ แบบว่ามากกว่า สิบ ชั่วโมงนะคะ ขึ้นไปนะ คือต้อง ต้อง เอ่อ ใช้ความอดทนในการเดินทางนิดนึงนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลนะ ไปเจอคนรัก หรือว่าบางคนไปทำงานได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากต่างประเทศนะคะ ดูสิไพ่ต่างประเทศขึ้นอย่างโดดเด่นเลยนะคะ นี่ The Emperor ก็เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศการต่างถิ่นต่างแดนนะคะ นะ คือแบบ คนกองนี้ค่อนข้างโชคดีมากๆนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ ให้เดินทางแบบ สะดวกขึ้นปลอดภัยนะคะ แล้วก็เออได้ไปได้ทำตามจุดประสงค์ที่วางไว้นะคะ สำหรับคนกองนี้ดีมากๆนะ โอ้โห ไพ่เลิศ นะคะ คนกองนี้ไพ่เลิศจริงๆนะ ได้เดินทางชัวร์นะคะ ไม่เกินหกเดือนนี้แน่นอนนับไปเลยนะคะ นะคะ เรามาดูไพ่อลิสด้วยนะคะ In Wonderland ดูสิ คุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศไหม เพื่อเป็นการเน้นย้ำอีกทีนะคะ Use your time well นะคะ นี่ ถ้าใครที่รออยู่นะคะ ก็เตรียมตัวแพ็คกระเป๋านะคะ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะ อืม เพราะว่าจะได้เดินทางแน่นอนนะสิ นะคะ คนกองนี้เนี่ย นี่ follow your own advice นะคะ อย่างที่บอกว่า เออ ลองไปถามดูนะคะ เอเจนซี่อาจจะมีทางออกให้เราในการเดินทางนะคะ มากขึ้น no need to fear นะคะ เห็นไหม ได้เดินทางมากขึ้นนะคะ ลองไปปรึกษาดูนะคะ เขาอาจจะมีทางออกนะ บางคนที่รอคอยการเดินทางอยู่นะคะ เอเจนซี่อาจจะช่วยคุณก็ได้นะคะ ในการหาทางออกในการเดินทางครั้งนี้เนาะ แต่ว่าได้เดินทางแน่นอนค่ะ สำหรับคนกองนี้เร็วๆนี้นี่แหละ ต่างถิ่นต่างแดนเลยนะคะ โอเค ข้ามน้ำข้ามทะเลกันไปนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อมาที่ Facebook Lisa Misat Mamaquilla นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ถามเจาะลึกได้ แปด คำถามด้วยกันนะคะ หรือใครงบน้อยนิดนึงนะคะ ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถามได้ สาม คำถามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นะ เรามาดูคนกองที่สามกันเลยค่ะ Celebration เรามาดูซิคนกองที่สามจะได้เดินทางเร็วๆนี้ไหมนะคะ ว้าว รอคนไกล รอการเดินทางจริงนะคะ คนกองนี้แต่จะได้ไปไหมล่ะ บางคนรอนะ สองสาม ปีแล้วนะคะ อืม ยังลังเลอยู่นะคะ เอาไง อืม บางคนนะ อยากจะไปเจอแฟน แฟนหรือว่าคนรักนะคะ โอ้ The Strange นะคะ โอ้ คนกองนี้อาจจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะคะ โอ้ แต่ว่านะคะ ก็ไม่ได้แบบดูรุนแรงอะไรนะ อาจจะเป็นยังไปไปกลับๆนะคะ เดินทาง มีเกณฑ์การเดินทางไหมนะคะ คนกองนี้อาจจะต้องรอหลัง หก เดือนนะคะ สำหรับที่ซ่ามองนะ เออ คุณอาจจะต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะคะ สำหรับคนกองนี้นะคะ อาจจะแบบไม่ได้เดินทางภายใน สาม เดือนนี้นะคะ ลิซ่ามองว่าหลังจาก หก เดือนนี้นะ คุณจะได้มีการวางแผนการเดินทางนะคะนะ บางคนนะอาจจะอาจจะอยากจะไปพบปะเพื่อนฝูงนะคะนะ อันนี้ลิซ่าไม่ได้รวมที่เดินทางในในประเทศนะคะ ถ้าเดินทางในประเทศเนี่ย คุณอาจจะได้มีการเดินทางที่เร็วกว่านี้นะคะ แต่ถ้าต่างต่างประเทศเนี่ย ลิซ่ามองว่าคนกองนี้นะ อาจจะมีการเดินทางหลังจาก หก เดือนนับตั้งแต่คุณดูคลิปนี้นะ เพราะว่าคนกองนี้อาจจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ถ้าเกิดคุณอยากจะให้มันราบรื่นนะคะ นะ คือบางคนอาจอาจจะอยากเดินทางนะ คิดคิดวางแผนไว้นะคะ บางคนแบบ สาม ปีแล้วนะคะ ที่ไม่ได้เดินทางออกต่างประเทศเลยนะคะ ก็เริ่มสับสนนะคะ กับเขาเรียกอะไรอะ policy หรือว่านโยบายอะไรต่างๆ ที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ จนคุณสับสนนะคะ นะ แต่คุณก็คิดถึงแหละ คนที่แบบอยากไปเจออยากจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนที่วางแผนไว้นะคะ ในเรื่องของการเรียนแล้วก็การทำงานต่างประเทศเนี่ย อาจจะยังต้องรอนิดนึงนะคะ ให้โควิดมันซากว่านี้นิดนึง หลัง หก เดือนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเริ่มวางแผนกันใหม่นะ ว่าจะเอายังไงนะคะ ว่าจะไปทำงานดีไหมโน่นนั่นนี่ แต่ว่า Lisa มองว่าคนกองนี้จะต้องมูเตลูนิดนึงอะนะคะ นะ มูเตลูนิดนึง ลองใช้แบบว่า ขอดูนะคะว่าเอออยากจะรีบเดินทางหรืออะไรอย่างนี้นะคะ celebration นะ อาจจะต้องรอการ celebrate สักหกเดือนสิ ที่ Lisa มองนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบในเร็วๆนี้นะ ต้องหลัง หก เดือนขึ้นไปนะคะ Nature Communication ลองคุยกับคนรักดูนะคะ ว่ามันจะยังรอได้ไหมโน่นนั่นนี่นะคะ คือบางคนวางแผนไว้แล้วแหละ แต่ยังไม่ได้แบบลงมือทำนะคะ หก เดือนก็รอได้นะคะ falling รอได้ก็ต้องรอนะคะ ถ้าอยากไปเร็วๆนะ ลองมูเตลูนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะ สำหรับคนกองนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ไปนะ แต่คุณอาจจะต้องใช้การแบบว่า we all matter บางคนนะถึงขั้นแบบโมโหแล้วนะ ฉันรอนาน ฉันแบบวางแผนเอาไว้แล้วนะคะ นู่นนั่นนี่ ถึงขั้นโมโหนะคะ ว่าโอ๊ย โอไมครอนมาอีกแล้วเหรอ แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้เดินทางสักทีอะไรอย่างเงี้ย บางคนถึงขั้นแบบว่าเซ็งนะคะ บางอาจจะอยากจะไป celebrate คริสต์มาสปีใหม่ที่ยุโรปนู่นนั่นนี่ก็คาไว้นะคะ ยัง ยังไม่ได้นะ โอไมครอนมาก่อนนะคะนะ ลองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือดูนะคะ ว่าท่านจะช่วยอะไรได้ไหมนะคะ ขอเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้นะคะนะ ว่าฉันอยากจะได้เดินทางเร็วๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองทำแบบที่ Lisa แนะนำดูนะคะ แต่ว่าคุณได้มีการเดินทางแหละ แต่ว่าสำหรับคนที่จะเดินทางไปหาคนไกลหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกนะคะ หลังหกเดือนเป็นต้นไปนับจากที่คุณดูคลิปนะคะ คุณจะได้เดินทางแหละนะ รอนานนิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่ายังได้ไปนะคะนะรอนานแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ไปนะคะ เพื่อนๆห้ามหมดหวังนะคะสำหรับคนกองนี้นะ และหลังจากที่คุณได้ไปคุณจะได้ celebrate อย่างสมใจเลยนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ และถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวนะ ก็ติดต่อมาที่ Facebook ค่ะ Lisa มีแซดมามาคิล่าได้เลยนะคะ Lisa ก็จะขึ้นไว้ให้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับคนกองที่สี่นะคะ New Beginning เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะได้เดินทางเร็วๆนี้ไหม อยากไปต่างประเทศจะจะขาดแล้วฉันอยากจะบินงิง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 อยู่นะคะ เมื่อไหร่ฉันจะได้เดินทาง อืม บางคนก็รอนานแล้ว รอฉันรอเธออยู่นะคะ Ace of Swords จะได้เดินทางไหม ขอไพ่บอกหน่อย คนกองที่สี่ โอ้โห เมื่อไหร่จะได้เดินทางนะคะ เมื่อไหร่จะได้เดินทาง คุณอาจจะต้อง celebrate ในไทยก่อนหรือเปล่านะคะ อย่างที่ลิซ่ามองเนาะ อืม อะไรๆมันก็ยังไม่ค่อยลงตัวนะคะ สำหรับคนกองนี้นะ อืม คือคุณอ่ะแบบกลัวด้วยอะค่ะ ลิซ่ามองว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะกลัวเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือแบบ แล้วแบบนโยบายของแต่ละประเทศตอนนี้นะคะ มันก็เปลี่ยนแบบทุกวันเลยอะ วันเว้นวันเลยอะไรเงี้ยนะคะ จนคุณแบบตั้งตัวไม่ติดเลยนะคะ แบบ เหมือนอยากจะ อยากจะแบบเดินทางเพื่อไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ ชีวิตแต่ก็ยังติดติดขัดขัดอยู่นะคะ ลิซ่ามองว่ายังอาจจะยังไม่ได้เร็วๆนี้นะ คนกองนี้นะคะ ก็ต้องรอไปก่อนนะ อืม น่าจะเป็นหลักปีอีกแล้วนะคะ คล้ายๆกองแรกนะ คนกองนี้นะ แต่ถ้านะคะ ถ้าคุณได้เดินทางแล้วเนี่ย ถึงคุณจะรอหลักปีนะคะ แต่แบบมันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ คือชีวิตของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนสุดขั้วเลยนะคะ นี่ จาก The Devil มาเป็นเก้าเหรียญนะคะ ก็คือเปลี่ยนแบบว่า เปลี่ยนทั้งเรื่องของ อาจจะเปลี่ยนทั้งเรื่องของการงานการเงินเลย แล้วก็ความรักเลยนะคะ Keeping up นะ Believe อ่ะ เชื่อไว้นะคะ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะ เชื่อไว้นะคะ ว่าคุณจะได้เดินทาง คุณจะได้ไปนะ คือคนกองเนี้ยถ้าได้เดินทางหรือว่าเปลี่ยนแล้วเนี่ย จะเปลี่ยนแบบมั่นคงเลยอะ เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนแบบอาจจะเปลี่ยนถาวรไปเลยนะคะ ไป ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นถาวรเลยก็ได้นะ แต่ว่าแบบ ช่วงนี้ระยะเวลานี้ที่มันยังมีโควิดอยู่เนี่ย อาจจะยังไม่ได้แบบ เดินทางในเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ เออ คือคุณเปลี่ยนแบบชุดใหญ่อะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ Use your time well นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้เวลาใน ในตอนที่รออยู่นะคะ วางแผนให้ดีนะ ว่าคุณจะไปไหน ไปประเทศอะไรนะคะ ไปตั้งรกรากได้ไหม ย้ายแบบ ย้ายแบบว่าไปถาวรเลยได้ไหม นู่นนั่นนี่นะคะ คือวางแผนไปเลยให้ดีนะคะ ย้ายทั้งทีก็ย้ายแบบว่าเปลี่ยนชีวิตไปเลยอะนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ไปเลยสำหรับคนกองนี้นะ แบบย้ายแบบ เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนประเทศ แบบเปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยอะค่ะ เปลี่ยนจากสิ่งที่แบบเออมันไม่ดี เออช่วงนี้ฉันโชคร้ายในเรื่องของการเงินหรือการงานนะคะ บางคนตกงานหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ คือมันจะเปลี่ยนแบบว่าเห็นได้ชัดหน้ามือเป็นหลังเท้า <laughs> หรืออะไรอย่างนี้เลยหน้ามือเป็นหลังมือเลยคือเปลี่ยนจริงๆนะคะ ชีวิตคุณจะแบบดีขึ้นในทุกๆด้านเลยนะ ถ้าคุณได้เดินทางในครั้งนี้นะ อืม แต่อย่างที่บอกแหละ อาจจะรอแบบหลักปีนะคะนะ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่อะค่ะ นะ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเลยอะเออ บางคนแบบ เปลี่ยนแล้วชีวิตเปลี่ยนเลยอะบางคนอาจจะย้ายไปอยู่กับแฟนหรืออะไรอย่างงี้ที่แบบทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยน จากแบบ อ่ะคุณอาจจะได้เงินเดือนน้อยๆที่ไทยนะคะ แต่ว่าถ้าย้ายไปอยู่หรือทำงานที่ต่างประเทศแล้วคุณอาจจะแบบเนี่ย เฟื่องฟูขึ้นมานะคะ การเงินดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ก็รอได้ก็รอนะคะนะ ไม่ต้องรีบนะคะ ใช้เวลาที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ย มีความเชื่อนะคะ แล้วก็อย่า give up นะ อย่า give อย่า give up ก็คือให้ให้มีกำลังใจเอาไว้นะคะว่าถ้าคุณได้เปลี่ยนแปลงครั้งนี้แล้วเนี่ยชีวิตของคุณจะแบบรุ่งโรจน์แล้วก็มีความสุขแล้วก็แบบสุขสบายเลยนะคะ นี่บางคนอาจจะได้เป็นมาดามในต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะการรอคอยครั้งนี้นะคะ อืม ได้เซเลบรตเฉลิมฉลองนะคะ ดูสิ ไม่ได้แบบว่าไม่ดีนะในการรอคอยครั้งนี้นะคะ ถ้าเกินปีหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ วางแผนไว้ให้ดีแล้วกันนะคะ ว่า มันจะต้องใช้อะไรบ้างโน่นนั่นนี่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่าเสียเวลาไปเปล่าๆนะ กับการรอคอยครั้งนี้นะคะ ได้ไปแต่ว่าได้เดินทางแต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ยังนิ่งอยู่นะคะนะ คล้ายๆกองที่หนึ่งนะคะ แต่กองนี้คือถ้าเปลี่ยนคือเปลี่ยนยิ่งใหญ่เลย หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ โอเคนะ โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ ทำได้แปดคำถามเจาะลึกนะคะ ติดต่อมาได้นะคะที่ Facebook Lisa Misat Mama Kila เนอะ Lisa จะขึ้นให้นะคะ ขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะจ๊ะ Happy New Year นะคะทุกคน บ๊ายบาย